เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องนี้กันไหมครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของลิซ่าที่เธอเนี่ยได้เจอผีที่หอพักเก่าของเธอที่ วาย จี ซึ่งลิซ่าได้เล่าเหตุการณ์นี้ผ่านรายการวิทยุแห่งหนึ่ง ครั้งแรกที่ลิซ่าได้เจอนั้นเป็นวันที่ลิซ่าเหนื่อยมาก เธอได้นอนหลับในห้องพักของเธอ และหลังจากที่เธอหลับไปได้ไม่นาน เธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งหัวเราะอยู่ข้างหูของเธอ เป็นเสียงที่น่ากลัวมากๆเลยครับ และหลังจากนั้นลิซ่าก็ได้ยินเสียงเคาะ แต่เป็นเสียงเคาะจากข้างในตู้เสื้อผ้าเหมือนมีคนถูกขังอยู่ในนั้นครับ ในขณะนั้นเนี่ยลิซ่าพยายามขยับตัว แล้วก็พยายามจะตะโกนเรียกให้คนช่วย แต่ว่าเธอนั้นก็ไม่สามารถทำได้ หรือเรียกอาการนี้กันว่าผีอำนั่นเองครับ ลิซ่าได้บอกว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากๆเลยครับ เธออดทนรอจนทุกอย่างเงียบไป และลิซ่าก็สามารถขยับตัวได้เหมือนเดิม และนี่คือครั้งแรกที่ลิซ่าได้เจอผีในห้องพักของเธอ และมันก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกครับ และเหตุการณ์ครั้งนี้ได้เกิดขึ้นในกลางดึกคืนหนึ่ง ขณะที่ลิซ่ากำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องของจีซู และในขณะที่จีซูกำลังเดินเข้ามาที่ห้องของเธอ ลิซ่าได้เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งเดินสวนจีซูออกไป ตอนแรกลิซ่าเข้าใจว่าเป็นโรเซ่นะครับ เพราะว่าห้องของโรเซ่และจีซูเนี่ยอยู่ติดกัน ลิซ่าจึงได้ตะโกนถามโรเซ่ว่าเธออยู่ที่ไหน แต่เสียงที่ตอบกลับมานั้นได้ตอบกลับมาจากในห้องนอนของโรเซ่ นั่นก็เท่ากับว่าไม่ใช่โรเซ่ที่เป็นคนเดินสวนจีซูออกไปที่ห้องนั่งเล่น และผู้หญิงปริศนาที่ลิซ่าเห็นนั้นเป็นใครกัน ปัจจุบันก็ยังหาคำตอบกับเรื่องนี้ไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ลิซ่าคนเดียวนะครับที่เจอ แต่จีซูเนี่ยก็เจอเหมือนกัน และจริงๆก็มีศิลปินอีกหลายคนที่ได้เจอในหอพักนี้ครับ และหลังจากที่ลิซ่าได้เจอเหตุการณ์สุดหลอนในหอพักถึงสองครั้ง ลิซ่าได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้จีซูฟัง จีซูจึงได้เล่าเรื่องราวสุดหลอนที่จีซูก็ได้เจอเหมือนกันให้ลิซ่าฟังครับ ในกลางดึกคืนหนึ่งขณะที่จีซูกำลังซ้อมเต้นอยู่หน้ากระจกในหอพักของเธอ จีซูได้เหลือบไปเห็นมือของผู้หญิงสีขาวซีดโผล่ออกมาจากเสื้อผ้าที่แขวนอยู่จากด้านหลังของเธอ จีซูนั้นเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านกระจกสะท้อน ทำให้จีซูตกใจมากและรีบวิ่งหนีออกจากห้องซ้อมเต้นเลยครับ และปัจจุบันก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามือสีขาวซีดนั้นที่โผล่ออกมาจากเสื้อนั้นเป็นมือของใคร และเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นจริง และทั้งสองคนได้ถ่ายทอดเรื่องราวสุดหลอนนี้ผ่านรายการวิทยุแห่งหนึ่งที่เกาหลีครับ แต่จริงๆก็มีเรื่องราวเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ลิซ่าได้กลับมาถ่ายรายการที่ไทยเนี่ย ได้มีหมอดูคนหนึ่งทักลิซ่าว่า ในห้องของเธอนั้นมีผีผู้หญิงอยู่ และผีผู้หญิงคนนั้นก็อยู่ในตู้เสื้อผ้าในห้องลิซ่านั่นเองครับ ถ้าเป็นแบบนั้นนั่นก็เท่ากับว่า สิ่งที่พวกเธอทั้งสองคนได้เจอนั้น อาจจะเป็นวิญญาณจริงๆก็ได้ใช่ไหมครับ และยังไงคนไทยก็อย่าลืมไปปั่นวิวให้โซโล่เดี่ยวของลิซ่าด้วยนะ ส่วนตัวคิมเองก็ดูไปหลายรอบแล้วครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย